สวัสดีครับทุกคน sammytalk ธรรมะนอกกรอบนะครับ วันนี้เรามารู้จักของเก่าของคนที่เกิดวันอาทิตย์กันนะครับ ก่อนรับชมรับฟังนะครับฝากกดติดตามกดหัวใจ กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็ห้าม copy ข้อมูลและดูดเสียงเด็ดขาดนะครับ ชาววันอาทิตย์เนี่ย เป็นเจ้าคนในคนเก่าครับ เป็นคนที่มีตำแหน่ง หรือเป็นคนที่เป็นผู้นำมาก่อน เช่นในอดีตสมัยก่อนเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้าน เป็น หัวหน้า เป็นเจ้าเมือง เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการปกครองดูแลผู้คน เป็นคนชอบช่วยเหลือคน สิ่งที่ติดมาในภพนี้ก็คือชาววันอาทิตย์นั้น เกี่ยวเนื่องกับผู้คนเยอะมากๆ เป็นคน extrovert ก็คือเป็นคนที่แบบชีวิตเนี้ยเกี่ยวข้องกับผู้คนมากมายเลย ไม่ขาดสายช่วยคนไม่ขาด เป็นที่พึ่งพิงอาศัยกับผู้คนมากมาย และในขณะเดียวกันก็บริวารก็พึ่งพาไม่ค่อยได้ด้วย อันนี้คือเรื่องปกติ และชาววันอาทิตย์นั้น ก็จะมีสองแบบ คนที่มี คนที่เป็นเจ้าคนในคนเก่า แล้วทำสิ่งไม่ดี กับคนที่เป็นเจ้าคนในคนสมัยก่อน และทำในสิ่งที่ดีมันจะแตกต่างกันนะฮะ อาจจะไปคดโกงคนไปดูถูกไปย่ำยีผู้คน ชาววันอาทิตย์คนกลุ่มนี้ก็เลยเป็นชาววันอาทิตย์ที่ค่อนข้างเหนื่อย โดนหักหลังซ้ำๆซักๆ ไม่จบไม่สิ้น จังหวะชีวิตที่ดีโดนละซ้ำเติมจากคนอีกนะฮะ กับชาววันอาทิตย์ที่มีบุญเก่าในเรื่องนี้นะครับ ชาววันอาทิตย์กลุ่มนี้นะฮะ ชีวิตก็เหนื่อยกับผู้คนเหมือนกันฮะ แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ จะมีคนมาช่วยเหลือท่านตลอด มีบริวารดี ชาววันอาทิตย์กลุ่มนี้เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพระ คอยปกปักรักษา ชาววันอาทิตย์กลุ่มนี้คือในในในสมัยก่อนเนี่ยเคยทำบุญเคยช่วยเหลือวัดวาอาราม ทำให้เป็นแบบมีแต่ผู้คนดีๆเข้ามาในชีวิต ชาววันอาทิตย์เนี่ยนับได้ว่าเป็นคนที่อึด แล้วก็เป็นคนที่มีต้อง คนคนวันอาทิตย์เนี่ยทำงานเป็นลูกน้องไม่ได้นะฮะ ชาววันอาทิตย์ต้องเป็นเจ้าคนในคน ต้องเป็นแบบหัวหน้า ต้องเป็นผู้ปกครอง ต้องดูแลลูกน้องนะ ถ้าชาววันอาทิตย์เนี่ยเป็นลูกน้องคนหรือว่าชาววันอาทิตย์ที่แบบอยู่ในระดับล่างๆเนี่ยคุณจะอึดอัดและ ไม่สมกับเป็นคุณครับ ชาววันอาทิตย์ท่องไว้นะครับ คุณเกิดมาเพื่อเป็นเจ้าคนในคน ท่องไว้ให้ดี ถ้าคุณนำพาตัวเองเป็นเจ้าคนในคนได้เมื่อไหร่ ชีวิตคุณรุ่งโรจน์ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าคุณทำตัวเองตกต่ำให้อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ความสิ่งดีๆจะไม่เกิดเลยนะครับ นี่คือเคล็ดลับชาววันอาทิตย์นะครับ